เรือจ้ะ อย่าไปจกลมลอย
จกแล้วเนาะ
นี่
จกก็บ่ได้มันเลยบอกเรา
เฮ้ยกบหรือเขียด กับสุขสบายดีเนาะมื้อนี้ไปเบิ่งกันว่าสะพอนเราเฮ็ดหยังอยู่ ไป ผู้เพิ่นอยู่บนควันไผ่กุ้มๆอยู่ เพิ่นเฮ็ดไปช่างอะไรไปเบิ่งกันพี่น้อง
ทางมาแล้วบ่
เออบ่ฮู้นะ
เครียดหน่อยมันหนีเด้อเด้อ มามา โอ้ยอยากถ่ายคลิปฮะ
เพลงผัวแล้ว
เอาอันนั้นทิมดู บอเอาแกะทิมที่เกิดมันก่อน
ทนจะเศร้า
ผักอะไร
มันสิยังบ่จูดเลยบัดนี้ ปานเพิ่นอ่านว่ามันบ่ใหม่ ขี้ยดบ่เฮ้ยหรือพี่จัง
เครียดแต่บ่เห็น เครียดอยู่น้ำหูหน่อยๆให้แท้เถียงให้หลายหูหน่อย
เถียงเอาฮะ
ให้หลายเขียดจ้ะ
ไปเบิ่งดูใหม่บ่ฮะ ไปเบิ่งดูใหม่บ่
ไม่ไม่ ไม่แล้วป้าไปหาแล้วป้าเอาไป หาเลาะถง
ไป
จะ คือจะโทรศัพท์
หายผัวแล้วบ่มีเวียกมีงาน
เราเอาคลิปเราละ คิดว่าจะให้แท้เถียง
เออ ไปก็ไป
ให้แท้เถียง พุดก็เมื่อให้มาจุ
แถวนี้เห็นเขาเอามาคุ้นวานนี่ดิ
เขาไปพุดเขาไปพุดจะหลอกเขาไปพุดเถียง
นี่เฮ้ยควายนี่นี่หูนี่
หูดสินี้แล้วมันหนีมันงาม แล้วก็สั่งไปเขียนก็ไม่อยาก
ยังนะเขายัง เขามาเขาก็ก่อบุเขาบ่ได้เสียมก่อเลย
อยู่ในหูหน่อยๆ มันเห็นหูหน่อยๆฮะ
บ่
ฉันเราน่าเขียน
มันลงหูเลยเนาะ
เขาขุดกระจายนี่ม้วนม้วนเธอให้นาประดอน มันยังบ่แดด ให้นาประเกิง หน้าปะเกิงก็ยิ่งหลาย
อืม
หน้าปะเกิงนี่คุด คุดกับ อันนี้ว่าแม่ คุดกับอีกุอันว่า กูบังดู
หูกระปูบ่
รัก อยากว่ามันมีเสีย ยังไม่มีเขียดหน่อย
อย่าไปจกเลยเหอะเลย ได้ยินบอกเขาว่างูคบกันอยู่
จกก็จก จกจก
คอยนี่จี้เป็นห่วง
ไม่เพียงห่วงคนเทียง นะ
นี่เฮ้ย ผู้หูบักลายนึง
บ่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 
ฮะเห็นหูลายแล้วบ่อยากขุดนะเพิ่น
จะขุดหัวหูในห้อง
<laughs>
นี่เขาเหยียบมันแล้วมันเห็นหู มัน ถึงวันนั้นแล้วไง
ไม่หัว อีพ่ออีแม่เอาอีกแล้วเนาะ
หามึงดูหูหันใช่
หาข่อยก็หาเจ้าหาอยู่พุ่นข่อยก็หาอยู่พี่ข่อยก็แน่มือ <coughs>
ตะกามันไม่หู มันมันมันหู มันตกใจ จะหาเราเขียด
แล้วบ่หายบ่ขุดนาเรา
มาหาไอ้คนนี้ มันก็อย่างนี้เขียด อืมบ่มีเขียดมีแต่กระปู ไอ้ชีได้หัวมัน นี่หูงามนี่ที่นี่คือ นี่ มันที่นี่เด้อ จะรอหน่อย จะรอไม่กินรอปัง
จิหลีดนั่นติ
เอาไปลุมให้พูด ไม่ได้หู ซ้อนให้ซ้อนให้เรื่องพูด
มีเหรอบ่ นี่ปอกเกลี้ยงเคยเลย
โอ้ยหูในคำนี้พูด หูมันใหญ่ มันมีแต่กระปูใหญ่นะ หยิบได้หัวกระปู เด็กเสียกระปูกระปู เบิ่งนะหูมันนี่นี่นี่หู โอ้ยชุด
โอ้ไปโหนะ นี่นี่นี่โอ้ อะไร
มันมีขี้ไผ่ มันหุ้มมีขี้ไผ่เลย
กระปูเนาะ กระปูกวด เข้ามาเลย
ให้มา
สร้าง
ทางมา
อืม
ที่มามา มาขุดบองทอด แต่ที่เขาโทษถามแบบว่า
โทรถามไผ
โทรถามจะมาส่งมาไปซื้อน่ะ ทางเนี่ย
คอยโทรโทรโทรจังได้โทรศัพท์อยู่ปุ๊คือ ข่อยก็บ่มีเงินโทรเน็ต มีแต่เบอร์เน็ตข่อยพัด ข่อยใช้โทรโทรศัพท์เจ้าได้โทรมื้อนะ
ก็เติมใส่และเจ้าก็บ่มีเติม เงินน่ะบ่มีเติมไว้ในซิมน่ะยาม ยามมันจำเป็นแล้วต้องโทรต้องใช้ ก็บ่จักเติม
เออ
จะคืดบางข่อยข่อยเติมไว้จะว่าเท่าใดน่ะ
อืม ข่อยขอโทษ
เสียเงิน เสียเงินเท่าใด ยามมันจำเป็นเฮาต้องได้ใช้ รู้จักเติมไว้ก็ดี
เฮ้ยเด้คือบ่เอาก่อนก่อนกลมๆนะ
ไปอันไปขุดขุดแหแคมดอน งูมันหลายนี่นี่มันคือบ่มีบ่พี่แต่เขาที่เขาขุดเอาขุดเอา เขียดม่วนเลย นี่นี่บ่ว่าเนาะ ยามเฮา ยามจำเป็นใช่แน่เติมเงินน่ะ คอยจะคือเบิ่ง คอยบ่ได้เติมอันลักเจ็ด อันลักสองคอยบ่ได้เติม
อืม
คอยเติมใส่ที่คอยบ่มีเงินในหลักสองอ่ะ คอยยังเติมไว้ข้างไว้ในหลักเก่า เป็นหกเจ็ดหมื่นพูน เพื่อโทษมื้อหน้ามื้อในแหละมันสบาย มาขายอ่าหีอยู่กับ
<laughs>
โอ้ยจุกกระปุนเนาะ นี่หนึ่งห้างมันมีเขียดเนาะ มันเหี
ขุดเอากระปูไปตำกับอันนี้แซ่บ
ตอนกระเทียม
ตำใส่
ผู้งามมาสีบัดชุดนะฮะ
โหนี่ได้จะยังกวาดขึ้นใส่เลย
ที่เลย
นี่
ฮะ
หายจ้อย
ท่าน ท่านหูงามล่ะจ้ะ ที่ใด นี่อันกระปูน้อยขัดขึ้น มันหูงามล่ะก็บ่มีเด้อเด้อ หูงามก็ให้อันนี้ หามันก็หูหัก
เออหาอยู่คือกัน นะกว่าจิโร่ตัวนี้คือสิตัวใหญ่
ไปได้หัวจะรอนะเฮ้ย พุดมึง กูไปทางหน้าประดอนพอ
อืม
กูขุดท้องทาง มันเปียกไปทางหน้าประดอนสิ มันมีเขียดมันมีเขียดมีน้อย เจ้าทาง ปึ๊บหูหน่อยๆลงเท้า ป้าป้าไปขุดอยู่ข้างล่างกับกระดอนสิ อืม นี่นี่นะ ขุดให้ชุ่มให้แถวให้เฮาอันนั้นน่ะเด้ แถวให้เฮารีวิวหาวานนี่ค่ะ
อืม
มันแห้ง มันโขแน่
อืม อืม
อันนี้มันชุ่มน้ำอยู่
อืม
ชุ่มน้ำมอง
รถไฟมากิน
รถสร้าง
คือบ่เห็น
โอ้ เฮาจ้างมาส่งฉันแสนหนึ่งเนาะอีตาน่ะ ยังไม่เห็นเฮา
เดี๋ยวดิ หูนี่งามอีหลีนี่
มันไม่
ฮะฮะ
มันไม่
บ่มีก็ขุดเบิ่ง
กระปูอันนี้ค่ะ
มันบ่เห็นขี้ควายมัน แต่กระปูมันต้องขวดขึ้นมาเรื่อยๆ ขุดชื่อลงชื่อลงเรื่อยๆจ้ะ อย่าไปจกลมน้อย
จกแล้วเนาะกูจกก็บ่ได้มันเลยบอกเรา
นี่ เฮ้ยกบหรือเขียด
มันสิ ขุดลงไปอีกมันยังบ่อันนั้นเด้อ
ยังบ่สุด
มันยังบ่สุดอย่ามันมีอีกตัวหนึ่ง
จีกินแซ่บซะเด้เนาะเขียดเนาะ
อยากไปตีเขียด ใช่ไหมขาไหมแข็งมัน
นี่นี่นี่หูนี่
ไม่มัน
นี่
มันหูว่าสิหัน มันบ่มีกระปูหูว่าสิมันเป็นหูเก่า
อืม กระปูบ่อยู่ละเขียดมาอยู่แทนเนาะ ตอนนี้ก็บ่มีเขียดกะ เลยเขียด มันกินนายจนออกไปเลย
คันบ่จกมันก็ได้บ่ได้ หามันดูหูได้หูมันไง กูเปิดขุดลงแล้วมันชุด หูงามหูงามขุดลงแล้วสุด หากระได้สามโต เมื่อพอดีพูละ เมื่อพอดีบ่เห็นถามเห็นก็โทรถามมึง
ใคร
ออกขึ้นมาส่งแล้ว มาส่ง มาส่งแล้ว
ข้ามปากทาง
มึงได้นะ
ใช่
ก็ยังเป็นกระปู นี่ก็เลิกมาหาสิเลย จะว้าวเลย
โอ้แล้วก็เวนควายมัน
กระปูและ ฮันเด
กอดกอดอยู่บ่
กระปูสองตัว ให้หน้า ให้หน้า มันน่าจะใส่เนี่ย ให้เราควรจะหลี
ไปเฮ้ยกลับนะไป บ่มีเลย
คนที่ห้าคุด ใจยังเมื่อหรอ
ยัง
อันค่อยห่างเลยไม่ค่อยดี
ใช่ นี่นี่ควายนี่
ค่อยยัง
นี่นี่นี่
ขอจับมือ
หูนี่
จับมือจะเลยเป็น
วัดขี้ขุดขี้ควายก่อนพี่น้อง
มุมีค่ะมันมีนี่คักวะ
นี่นี่นี่
อันนี้หากระปูนี่ค่ะ อันนี้นี่ได้ขี้ไผ่นี่ค่ะ
ไผ่ <laughs> ขี้ไผ่มันเบย นี่ตันเลย
กระปู เอากระปู
เกือบเป็นกบดิ
มือนานหันได้ยินเด้อเฮ้ยมันห่องในนี้ละกบ ถ้านี่ละหกมือหนึ่งมันบ่ห่อง มันมีมันสุด จ้าป้าเลาะขึ้นปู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 
รถไปหารถเนาะ
ที่ขา น้องกินถือมันก็บ่ได้ละ คนที่ขา เฮาสิเลาะไปใช้รถเพียงเฮาก็เลาะพุ่นละบอลทั้งหัวน่ะ อย่างทำไมหัวมันฮะ
อืม
เลาะทั้งหัวนั่นแหละก็จังมา ในรถ
ไป
ไปปะ รถเขาจู มาคือมันมันเขียว ไปปะรถเขาจู ไป มาไวๆ นี่ก่อน
ไปพี่น้องก็สิได้จบคลิปเท่านี้แหล้วเนาะเพราะว่าเอามาจูดขี้เหงื่อแล้วก็
สอง
หาเลาะขุดเบิ่งเขียดเลยเพิ่นว่าเออก็ขุดเบิ่ง
ดูจะรอ จะรอเขาอยากได้จะรอ ที่ไหนบ่เอ้ย
สิได้เพียง ไปจักน้ำเจ้าเลย
คลิปเขาโหย คนมักเลยได้จะรอนี่ นี่
นี่ได้ตัวใหญ่ใช่
เด้ทำนี่
โอ้อันน่ะเอิ้นจิหลอกเอิ้นจินายเอิ้นจิหลอก
ตัดมันก็ได้ยามันมี ขุมนี่ ไป ไปละไป นี่นะคูบไม่ค่อยแน่เจ้ากะ
จินายก็ว่าจิหลอก
คูบไอ้ค่อยแน่สิไร
มันไปเลยเด้อ
เจ้าห่าง บอกคูบ
ไปการก็คืนทลายเท่าไรเนี่ยไปบ่ ก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อบ๊ายบาย